ในท้องผู้หญิงคนนี้ ผีอยู่ในท้อง หลังจากนั้นไม่ถึง2 วันดีซิลิก็เจอเข้ากับวิกฤตครั้งใหญ่ในอารามไม่มีของกินเหลือแล้ว เขาตัวคนเดียวใน1 วันได้หมั่นโถ 2-3 ลูกผักดองสักจานเล็กๆเก็บแตงกวาที่ปลูกไว้มากินแกล้มก็แก้ปัญหาได้อย่างสวยงามแล้วบวกกับของเซ่นไหว้ที่พวกชาวบ้านเอามาถวายก็อยู่ได้อย่างเหลือกินเหลือใช้แต่ตอนนี้ในอารามกลับมีเพิ่มมาอีก3 ปากเป็นคน2 คนกับผีเป็น1 ตัวทำเอาเสบียงของเขายุบหายไปอย่างรวดเร็วเด็ก2 คนนั้นยังไม่เท่าไรชีรงเป็นผีที่ตายแล้ว ตอนนี้สิงร่างชายฉกรรจ์ไม่ยอมออกมาด่าเสียเลี้ยนสาเสียเทเสียว่าไม่เห็นเขาเป็นคนเอาของสำหรับสุนัขกินมาเลี้ยงเขาแต่กินมากกว่าใครทั้งสิ้นสิเหลียงอยากจะเอาก้นหม้อดำๆยัดปากเขาเสียรู้แล้วรู้รอด พออาหารหมดเกลี้ยงไม่เหลือหลอแล้วเสลียนตัดสินใจพาเด็กทั้งสองไปเดินตลาดเพื่อดูว่าจะเก็บของเก่ามาขายได้สักหน่อยหรือไม่จากนั้นก็จะได้พาพวกเขาไปกินอาหารดีๆดีๆสักมื้ออย่างเช่นว่าปิ้งย่างบ้างละ หมูกระทะบ้างละ เนื้อกิวริวย่างบ้างละ ส้มตำสักมื้อก็ยังดีหากบอกว่าศีลในยามปกติก็โชคไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเช่นนั้นสี่เหรียญในวันนี้ยิ่งโชคไม่ดีเป็นพิเศษ เดินวนอยู่ 2-3 รอบของเก่าแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่มีให้เก็บสุดท้ายเขาเลยไปยืนตรงหัวถนน ซึ่งมีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาตัดสินใจกระทำเรื่องหนึ่งงัดอาชีพเก่าออกมากิน ออกมาหากิน เขาหาที่ให้เด็กสองคนรออยู่ด้านหนึ่งส่วนตนเองยืนอยู่หัวถนนกล่าวเสียงดังฟังชัดว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อแม่พ่อน้องที่นี่ทุกท่านวันนี้ผู้น้อยเพิ่งมาถึงที่นี้เป็นครั้งแรก อับดุลเอ้ยอับดุลรู้ข้ารู้เจ้ารู้และข้าก็รู้ เงินทองขาดมือจึงขอแสดงฝีมืออันต่ำต้อยสัก 2-3 ชามกระบวนท่า <laughs> 2-3 กระบวนท่ายังหวังทุกท่านให้เกียรติรับชมและมอบเสบียงหรือสินน้ำใจเล็กน้อยพอเป็นค่าเดินทาง ชายแขนเสื้อทั้งสองข้างเสื้อเหรียญสะบัดพริ้วดูมีกลิ่นอายและหน่วยก้านของผู้ฝึกเซียนยามเปล่งวาจาเสียงไพเราะกังวานชัดถ้อยชัดคำ ผู้คนบนท้องถนนจึงค่อยๆล้อมวงกันเข้ามาทำอะไรได้บ้างเล่าไหนแสดงให้ดูหน่อย เสียนรับคำอย่างยินดีดูหมุนจานหรือไม่ผู้คนโบกมือยากเย็นตรงไหนกันแค่คนละเม็ดกระจอกกระจอกเท่านั้นเองยังมีอะไรอีกไหม เสลียนกล่าวต่อว่าทุบแผ่นศิลาบนอกดูหรือไม่ผู้คนกล่าวว่าเก่าแล้วเก่าแล้วมีอีกไหมล่ะ เสลียนเลยดูเป็นครั้งแรกว่าที่แท้แม้แต่นักขายฝีมือข้างถนนก็ยังต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยด้วยเช่นกันวิชาฝีมือที่เป็นทีเด็ดของเขาในครั้งกันนั้นกลายเป็นของล้าสมัยไปเสียแล้วไม่ใครสนใจจะชื่นชมอีกต่อไป เห็นผู้คนที่ล้อมวงกันอยู่ทำท่าจะแยกย้ายเสลียนเลยจำใจต้องงัดไพ่ตายออกมาเขาล้วงเอาเครื่องรางคุ้มกายที่ผูกเองกับมือออกมาพวงหนึ่งพร้อมกับเป่าร้องว่า หากชมการแสดงจะมีเครื่องรางคุ้มภัยแถมให้ด้วยงานฝีมือชั้นยอดทุกท่านเดินทางผ่านไปผ่านมาห้ามพลาดเด็ดขาด พอได้ว่ามีของแจกผู้คนแยกย้ายกันไปแล้วก็กลับมารวมตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ของฟรีของแจกใครๆก็ชอบ เครื่องรางคุ้มภัยแบบใดหรือปลุกเสกที่วัดไหนหลวงพ่ออะไรเป็นผู้ปลุกเสก มหาเทพเซินอู่หรือไม่มีเครื่องรางให้โชคให้ลาภหรือไม่ข้าขอเครื่องรางของเทพที่อำนวยโชคลาภนะขอบใจมากนะ มีพระสังกัจจายหรือเปล่าหรือมันเป็นพระ โมคคัลลาเหรอ ข้าอยากได้ของ หลวงปู่ทวด รบกวนเผื่อข้าสักชิ้นเถอะ ซีเรียนบอกว่าไม่มีเครื่องรางจะแจกเป็นของไทจือแห่งเซียนเลอร์ปลุกเสกที่อาราม สมหวังอารามฟูฉีรับประกันความขลัง 108% ครั้งจริงๆนะครับ ขุนนางเทพองค์อื่นแต่ละวันมีคนขอพรอย่างน้อยกันหลายพันคนฟังกันจนหูอื้อตาลายพอมีจำนวนมากเข้าหน่อยก็ส่งขุนนางเทพชั้นผู้น้อยในสังกัดไปจัดการแต่เขานั้นแต่ละวันมีคนขอพรอย่างมากก็ 2-3 คนท่านว่าโอกาสที่คำอธิษฐานจะถึงองค์เทพใครมีมากกว่ากันเล่า ทุกคนล้วนหัวเราะเยาะนั้นเป็นของใครกันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยสิเหรินกล่าวตอบว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ไม่เป็นไรอาคามฟูฉีอารามฟูฉีอารามสมหวังอยู่ที่หมู่บ้านฟูฉีห่างจากที่นี้ไป 7-8 ลี้เท่านั้นยินดีต้อนรับทุกท่านไปไหว้เจ้าที่อารามไม่ต้องเตรียมธูปเทียนไม่รอให้เขาพูดจบผู้คนรวมตัวกันอยู่ก็กระจัดกระจายหายเกลี้ยง แต่ละคนยังเดินไปไม่ถึงไหนด้วยซ้ำก็เอาเครื่องรางที่เพิ่งได้รับมาเมื่อครู่โยนทิ้งไปเสียแล้ว น่าสงสาร สิเหลียนเดินตามไปเก็บขึ้นมาปัดทำความสะอาดและเก็บคืนใส่แขนเสื้อด้วยสีหน้าไม่ทุกข์ไม่ร้อนเก็บอยู่รองเท้าผ้าคู่หนึ่งก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขาสิเหลียนเงยหน้าขึ้นเห็นเพียงดวงตาดำสุกใสของหลางอิงที่โผล่พ้นผ้าพันหน้าออกมากำลังจ้องเขาเขม็ง เสเหลียนกล่าวเสียงนุ่มๆว่ามีอะไรหรือเจ้าไปนั่งกับกูจือทางด้านนั้นเถิดรออีกประเดี๋ยวข้าก็จะเสร็จแล้วหลังอิงนิ่งเงียบเวลานี้เองประตูของบ้านหลังใหญ่ที่หัวถนนจู่ๆก็ เปิดออกกว้างทั้งสองบานคนเป็นคงจับโยนออกมาพร้อมกับเสียงตวาดที่ดังขึ้นว่าหมอไร้น้ำยา ผู้คนบนถนนรีบกรูกันไปมุงดูกันอย่างคึกคัก เท้าหลายสิบข้างย่ำผ่านไปเสียงตุ๊บตับเครื่องรางยังเก็บขึ้นมาไม่หมดโดนเหยียบจนสกปรกและยับเยิน เสเหลียนมองตาค้างพูดอะไรไม่ออกเลิกเก็บเครื่องรางก่อนจะบอกให้หลังอิงกับดูแลกูจือต่อจากนั้นก็เดินตามชาวบ้านไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ <coughs> เห็นเพียงหน้าประตูคฤหาสน์หลังนั้นมีชายหนุ่มที่ดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นพ่อค้าฐานะร่ำรวยผู้หนึ่ง กับลุงแก่แก่ที่ดูท่าทางคล้ายจะเป็นหมอผีกำลังถกเถียงกันอยู่วุ่นวายเมื่อเจ้ามาเมื่อวานบอกว่าอย่างไรไม่ใช่บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหรือแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะหยินข้าไม่ได้หกล้มทั้งไม่ได้กินของผิดซ้ำแดงชะไหนจู่ๆถึงเป็นแบบนี้ไปได้พ่อค้าผู้นั้นด่าอย่างฉุนเฉียว ส่วนหมอผู้นั้นร้องแก้ต่างว่าเมื่อวานข้ามาตรวจดูหูหยินท่านนางยังสบายดีอยู่จริงๆข้าว่าเรื่องนี้ท่านสมควรไปหานักพรตจะดีกว่าไม่ใช่มาหาหมออย่างข้า พ่อค้าผู้นั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเอามือเท้าสะเอวชี้หน้าเขาลูกชายข้ายังไม่แท้งเสียหน่อยหมอไร้น้ำยาเช่นเจ้ามาแช่งชักหักกระดูกเขาทำไม ระวังเถอะข้าจะฟ้องร้องให้เจ้าสิ้นเนื้อประดาตัว หมอผู้นั้น อุ้มล่วมยาของตนเองขึ้นมาพลางกล่าวว่าเจ้าฟ้องข้าก็ไม่มีประโยชน์ชีพจรเช่นนี้ข้าอ่านไม่ออกจริงๆข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต ผู้คนพากันกล่าวให้เซ็งแซ่ก็เปลี่ยนหมอสิไปหานักพรตสักคนมาดูเถอะเสี่ยเหลียนรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่า เรื่องนี้ดูจะมีเลสนายจึงยกมือขึ้นท่ามกลางฝูงชนทางนี้ทางทีนักพรตอยู่นี่แล้วข้าก็คือนักพรตทุกคนหันฟับถามอย่างฉงนเจ้าไม่ใช่นักแสดงปาหีข้างถนนหรอกหรือเสี่ยเหลียนกล่าวอย่างสุภาพนั้นเป็นอาชีพรองขอบคุณมากพูดจบก็เดินเข้าไปกล่าวว่าพาข้าไปดูหูหยินของท่านหน่อยได้หรือไม่ ในบ้านแว่วเสียงกรีดร้อนออกมาเป็นระยะระยะเห็นชัดว่าเป็นบรรดาสตรีที่แตกตื่นเสียขวัญหมอที่พ่อค้าผู้นั้นให้บ่าวไปเชิญมาใหม่ยังมาไม่ถึงในเวลาอันสั้นอารามร้อนใจจนไม่เลือกวิธีการรักษาพ่อค้าจึงคว้าตัวเสลียนเข้าไปในบ้านทันที เสลียนก็คว้าตัวหมอท่านนั้นตามเข้าไปด้วยพอไปถึงห้องชั้นในก็เห็นเลือดนองพื้นเต็มไปหมดบนเตียงใหญ่ที่กางม่านกระโจมเอาไว้หูยินวัยสาวสครานนางหนึ่ง นอนเอามือกุมท้องอยู่ไม่น่าซีดเผือกท่าทางเจ็บปวดจนแทบจะดิ้นพล่านดีที่สตรีสูงวัยกับบรรดาสาวใช้ช่วยกันจับเอาไว้อยู่ ส่วนเสี่ยเหลียนพอเข้าไปบุคคลบนหลังก็ลุกเกลียวขึ้นมาทันทีไอหยินในห้องนี้เข้มข้นมากแต่ไอหยินที่ว่านี้แผ่มาจากที่หนึ่งท้องของสตรีนางนี้ เสี่ยเหลียนรีบเอามือขวางคนที่ตามมาข้างหลังทันทีพร้อมตะโกนว่าอย่าขยับสิ่งที่อยู่ในท้องของนางมีปัญหาพ่อค้าผู้นั้นร้องอย่างหวาดกลัวหูหยินข้ากำลังจะคลอดแล้วใช่หรือไม่หมอกับบรรดาสตรีสูงวัยกล่าวอย่างเหลืออดเพิ่งจะ5 เดือนเองจะคลอดได้อย่างไรเล่า พ่อค้าคนนั้นด่าหมอหากไม่ใช่กำลังจะคลอดเจ้าก็รู้อีกนั่นแหละว่าเป็นโรคอะไรเจ้ามันหมอไร้น้ำยากระทั่งชีพจรก็ดูไม่รู้เรื่องพอเห็นสตรีนางนั้นทำท่าจะเป็นลมเสเหลียนจึงรีบตะโกนว่าล้วนหุบปากให้หมดต่อมาก็ตวัดมือดึงกระบี่ฟางซินออกจากฝัก เห็นเขาจู่ๆก็ล้วงเอาอาวุธสังหารสีดำสนิทยาวหลายฉือออกมาทุกคนก็พากันตกอกตกใจจนสะดุ้งโยง เจ้าคิดจะทำอะไรอ่ะจากนั้นก็เห็นเสี่ยเหลียนปล่อยมือโดยพลันแต่กระบี่เล่มนั้นกลับลอยค้างอยู่กลางอากาศคราวนี้ทุกคนพากันตกตะลึงพรึงเพริดฟางซินลอยค้างอยู่กลางหาวเหนือร่างสตรีนางนั้น โดยปลายกระบี่ชี้ลงล่างไปยัง ท้องอันโป่งนูนของนางไอสังหารบนกระบี่เข้มข้นทุกคนเห็นท้องของสตรีนางนั้นจู่ๆก็ขยับ ท้องนูนปูดของนางเดี๋ยวก็โยไปทางซ้ายเดี๋ยวก็โยไปทางขวาโยไปโยมาสักพักในที่สุดสตรีนางนั้นก็ไอโครกโครกออกมาสิ่งที่พวยพุ่งออกจากปากกลายเป็นควันดำซ้ายหนึ่งฟับ ฟางซินรอท่ามาพักหนึ่งแล้วทันใดนั้นก็ฟันควันดำสลายไปในกระบี่เดียวสตรีนางนั้นร้องโหยหวน ลูกชายค่ะ แล้วก็สลบไปเดี๋ยวนั้น เสี่ยเหลียนเรียกกระบี่กลับคืนมาแล้วสอดคืนฝัก บนหลังอีกครั้งก่อนจะกล่าวกับหมอว่าเรียบร้อยแล้ว หมอดังกล่าวเบิกตาโพลงเสี่ยเหลียนต้องกวักมือเรียกอยู่หลายทีเขาจึงค่อยเดินเข้ามาอีกครั้งอย่างละล้าละลังพ่อค้าผู้นั้นเผยสีหน้ายินดีรักษาลูกชายข้าไว้ได้แล้วหรือไม่ นึกไม่ถึงหลังจากหมอวันนั้นจิบจับชีพจรอยู่ก็ดึงกับกล่าวตัวสั่นงันงกว่าไม่อยู่แล้วพ่อค้านิ่งอึ้งผ่านไปครู่ใหญ่กระแผดเสียงว่าไม่อยู่แล้วทำไมถึงแท้งไปได้เล่า เสี่ยเหลียนกลับหันมากล่าวว่าทารกในครรภ์หัวหญิงของท่านไม่ได้แท้งแต่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วท่านเข้าใจไหม ไม่อยู่แล้วกับแท้งเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกหรือพ่อค้าถาม แตกต่างกันอยู่บ้าง แท้งก็คือแค่แท้งไปส่วนไม่อยู่แล้วนั้นหมายความว่าในท้องของหูหยินของท่านเดิมทีมีเด็กอยู่คนหนึ่งแต่ตอนนี้เด็กหายไปแล้วเสี่ยเหลียนอธิบาย จริงดังว่าท้องของหญิงนางนี้ไม่ครู่ยังโป่งนูนแต่ว่าตอนนี้เห็นอยู่ว่ามิได้บาดเจ็บที่ตรงไหนแต่กลับยุบลงไปเห็นอย่างชัดเจนมิหนำซ้ำยังยุบลงไปอย่างผิดธรรมชาติพ่อค้าผู้นั้นกล่าวว่าลูกชายข้าเมื่อกี้อยู่ในท้องของนางเลยไม่ใช่เหรอเสี่ยเหลียนอยู่ในครรภ์เสี่ยเหลียนกล่าวว่าที่อยู่ในครรภ์ไม่ครู่หาใช่บุตรของท่านไม่สิ่งที่ดันท้องของหญิงเอาไว้เป็นเพียงแค่ควันดำลูกที่เห็นเมื่อครู่นี้เท่านั้นเอง หลังจากหมอยืนยันว่าสตรีนางนั้นแค่สลบไปไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วพวกเขาก็ออกมาจากห้องพ่อค้าถามเสี่ยเหลียนว่าเต้าจางมีนามว่ากระไรท่านมาจากอารามไหนเหรอที่บูชาคือเจินจินท่านใดผู้น้อยแซ่เซียเสี่ยเหลียนตอบเดิมทีกำลังพูดต่ออีกหน่อยว่าอารามฟูฉีแต่พอคำนี้มาอยู่ที่ปากไม่รู้นึกอย่างไรกลับเปลี่ยนเป็นว่า อารามเซียนเติงเสียอย่างนั้น อารามเซียนเติงหมายถึงอารามพันโขมป่ะ หลังจากกล่าวคำว่าเซียนเติงออกไปใบหน้านี้ร้อนผับเผาขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุพ่อค้าทำเสียงอ้อไม่เคยได้ยินมาก่อนอยู่ไกลกระมังเสลียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไกลหรือไม่ตอบเสียงเบาว่า โอภาปราศัยกันสองสามประโยคพ่อค้าผู้นั้นไม่รอช้ารีบถามอย่างหวาดหวาดเต้าจางเมื่อคู่นี้แล้วตกลงเป็นปีศาจใดกันแน่ที่อยู่ในครรภ์หูหญิงของข้ามาตลอดก็คือเจ้าสิ่งนั้นนะหรือไอดำเนี่ยนะ พอเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเสลียนก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติตอบเขาว่าอาจจะไม่ได้มาอยู่แต่แต่แรกแล้วท่านไม่ใช่พูดเมื่อวานตอนท่านหมอไปดูผู้หญิงก็ยังดีดีอยู่หรอกหรือเวลานั้นชีพจรน่าจะยังปกติดีแต่วันนี้ชีพจรกลับสับสนไปเสียแล้วเกรงว่าเพิ่งจะเกิดเหตุกับครรภ์ของนางเมื่อคืนนี้เองท่านลองคิดดูให้ดีเมื่อคืนหญิงท่านได้ทำอะไรบ้างหรือมีเหตุการณ์ผิดปกติใดหรือไม่ พ่อค้ากล่าวว่าเมื่อคืนไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลยหูหยินข้าก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนับจากนางไปจุดธูปขอพรที่ตำหนักจีหยางจนได้ลูกคนนี้มา ในบ้านก็ตั้ง แท่นบูชาจี้หยางเจินจินขึ้นมาโดยเฉพาะสวดมนต์อยู่แต่ในบ้านทุกวันไม่ออกไปไหนแม้แต่ก้าวเดียวเลื่อมใสศรัทธาเป็นยิ่งนัก เสลียนนึกในใจหากให้เฟิงสินรู้ว่ามีคนเคารพบูชาเขาแบบนี้คงได้เป็นเรื่องแน่ๆคิดแล้วก็ถามอีกว่าเช่นนั้นได้ฝันประหลาดอะไรบ้างหรือไม่ พ่อค้าตกใจทันทีมีขอรับเสียนชักจะสนใจขึ้นมาพ่อค้าผู้นี้เล่าต่อว่าเต้าจางยังรู้ราวกับเทพยาโดยแท้เมื่อคืนหูหยินข้าฝันประหลาดจริงๆขอรับฝันว่ามีเด็กคนหนึ่งเล่นกับนางเรียกนางว่าแม่ฝันถึงกลางดึกก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างถีบเข้าที่ท้องนางจึงตื่นขึ้นมายังบอกกับข้าอย่างดีอกดีใจว่าเด็กในท้องคงจะ อดใจรอเจอหน้าพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้วดังนั้นจึงรีบมาทักทายก่อนตอนนั้นข้าก็ยังพูดจาเอออไปกับนางอยู่ด้วย เสลียนกล่าวสรุปในทันใดว่าเช่นนั้นกับเด็กคนนี้แหละที่มีปัญหาเว้นระยะไปครู่หนึ่งก็ถามอีกเด็กคนนี้อายุประมาณกี่ขวบหน้าตาเป็นอย่างไรหูหยินได้เล่าให้ฟังหรือไม่ พ่อค้าเหงื่อตกไปทั้งตัวเกรงว่านางคงจำไม่ได้แล้วตอนที่เล่าให้ข้าฟังก็บอกไม่ได้ว่ากี่ขวบแต่รู้สึกรางๆว่าน่าจะยังเด็กมากยังขอให้นางอุ้มพออุ้มดูก็รู้สึกว่าเขาตัวเบามาก เสลียนขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวว่า ข้าขอถามอีกหน่อยหากท่านต้องตอบข้าตามตรงนะมิฉะนั้นก็ไม่ทางตรวจสอบเรื่องนี้ได้กระจ่างแล้ว ข้อแรกในบ้านท่านมีกรณีเหล่าภรรยาแย่งกันเป็นคนโปรดหรือไม่ข้อสองผู้หญิงของท่านผู้นี้เมื่อก่อนเคยทำแท้งหรือไม่ที่ถามว่ามีกรณีเราภรรยาแย่งกันเป็นคนโปรดนั้นก็เพื่อดูว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่มีการทำคุณไสยเพราะความหึงหวงสตรีหมกตัวอยู่แต่ในเรือนหากเกิดการริษยาอิจฉาริษยากันขึ้นมาไม่ว่าอะไรก็ล้วนทำได้หมดส่วนคำถามที่เคยทำแท้งหรือไม่นั้น นั่นก็เพราะหากเคยทำแท้งด้วยเหตุไม่สมควรก็อาจเป็นไปได้ว่ามีความพยาบาทอาฆาตหลงเหลืออยู่ในร่างกายของผู้เป็นมารดาทำให้เด็กที่จะมาเกิดใหม่ไม่อาจอยู่อย่างเป็นสุขได้ เสี่ยเหลียนถามย้ำอยู่หลายครั้งสุดพ่อค้าก็เล่าความจริงออกมาจนหมดเปลือกอีกทั้งคำถามเสี่ยเหลียนยังเข้าตรงเป้าเฟ้งเลย ก็ยังเข้าเป้าตรงเพ่งเลยในบ้านเขาไม่เพียงมีอนุภรรยาหลายหลายคนวันๆพวกนางยังเอาแต่ทุ่มเถียงกันไม่หนำซ้ำข้างนอกยังมีบ้านเล็กบ้านน้อย ซึ่งพวกนางล้วนคอยแต่จะจ้องหาโอกาสเพื่อได้ตกแต่งเข้ามาโอ้โอ จากนางสาวใช้ประจำตัวของผู้หญิงก็มาสารภาพอีกรายว่านายหญิงของนางเดิมทีเป็นอนุภรรยาเคยตั้งครรภ์มาแล้วหนหนึ่งแต่ไปเชื่อคำลวงของหมอขายยาเร่คนหนึ่งที่กล่าวฟันธงว่าเด็กในครรภ์ของนางเป็นลูกสาวแต่นางอยากได้ลูกชายเพื่อจะได้เป็นภรรยาเอก จึงดื่มยาขับเด็กคนนั้นออกเสียเหลียนฟังจบพานุสึกราวกับศีรษะพองบวมขึ้นมาก็มีปานพ่อค้าถามด้วยความไม่สบายใจเต้าจางนั่นจะเป็นการแก้แค้นของลูกสาวที่ไม่ได้เกิดมาหรือไม่ เสี่ยเหลียนกล่าวว่านี่ก็เป็นไปได้แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดถึงอย่างไรผู้หญิงท่านก็ไม่ได้บอกว่าเด็กที่อยู่ในฝันคนนั้นอายุเท่าใดเป็นหญิงหรือชาย พ่อค้าใช่อย่างนั้นเต้าจางในเมื่อไอ้ดำก้อนนี้เพิ่งจะวิ่งเข้ามาอยู่ในท้องผู้หญิงข้าไม่เกินฉะนั้นลูกชายข้าไปไหนเสียแล้วเล่าเป็นไปได้ว่าถูกกินไปแล้วเสี่ยเหลียนตอบ อ๋อพ่อค้านั้นตัวสั่น ถูกกินไปแล้วเหรอเสี่ยเหลียนพยักหน้าพ่อค้าถามว่าเต้าจางเช่นนั้นตอนนี้ควรทำอย่างไรข้ายังมีหรูหูหยินอีกคนซึ่งก็ตั้งท้องเช่นกัน หรูหูหยินเป็นคำเรียกอนุภรรยาที่รับการปฏิบัติเท่าเทียมหูหยินเอก ในครอบครัวนี้ยังมีสตรีตั้งครรภ์อีกคนหนึ่งหรือนี่หลายเมียดีแท้เนาะเสี่ยเหลียนชูมือขึ้นอย่าเพิ่งกังวลไปข้าขอถามอีกครั้งหูหยินของท่านยังจำได้หรือไม่ในฝันของนางพบเด็กคนนี้เข้าที่ใดพ่อค้ากล่าวว่านางเล่าว่าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนอยู่ในห้องใหญ่รายละเอียดแน่ชัดกว่านี้ก็จำไม่ได้แล้ว ก็แค่ฝันเท่านั้นเองใครจะไปจำได้ชัดเจนถึงปานนั้นว่าแล้วก็กล่าวอย่างเจ็บใจว่าข้าอายุ40กว่าปีแล้ว เพิ่งจะได้ลูกชายได้เฝ้ารอมาสักคนชีวิตข้ามันช่างรันทดนะเต้าจางท่านจับปีศาจตัวนี้มาสังหารได้หรือไม่ จะปล่อยให้มันมาทำร้ายคนในบ้านข้าอีกไม่ได้อีกแล้วนะเสเหลียนกล่าวว่าอย่าตื่นตระหนกไม่ต้องตื่นตระหนกไปข้าทำอย่างสุดความสามารถ พ่อค้าผู้นั้นยินดีเป็นยิ่งนักถูมือกล่าวว่าดีดีดีเต้าจางต้องการอะไรบ้างขอรับเรื่องค่าตอบแทนนั้นไม่มีปัญหาเลย เสเหลียนกลับกล่าวว่าค่าตอบแทนนั้นไม่ต้องก็เพียงท่านช่วยข้าสัก 2-3 เรื่องข้อแรกรบกวนหาเสื้อผ้าสตรีที่ไม่ได้ใช้แล้วสักชุดมาให้ข้า จำเป็นต้องหลวมขนาดให้ผู้ชายใส่ได้ก็ยังมีอีกเกรงว่าจะต้องขอเส้นผมของหรูหูหยินคนนั้นสักปอยหนึ่งไว้ใช้ในการทำพิธีด้วย พ่อค้าสั่งการบ่าวไพร่ว่าจดไว้จดไว้เสเหลียนกล่าวต่อข้อ2ปลดบอกต่อหรูให้หยินของท่านที่กำลังตั้งครรภ์ผู้นั้นว่าทางที่ดีให้ย้ายไปนอนห้องอื่นแต่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดหากได้ยินเสียงเด็กแปลกหน้ามาร้องเรียกว่าแม่เวลาใดก็ตามห้ามตอบรับไม่ว่าอย่างไรก็ห้ามตอบรับเป็นอันขาดไม่เปิดปากเลยจะดีที่สุดถึงแม้ตอนฝันคนเรามักจะไม่รู้ตัวตัวเองกำลังฝันการรับรู้เลือนลางสูญเสียความคิดอ่านแต่หากท่านคอยกำชับที่ข้างหูของนางซ้ำๆให้นางจดจำเรื่องนี้ฝังลึกในสมองก็อาจจะได้ผล พ่อค้ารับคำเช่นกันเสี่ยเหลียนกล่าวต่อข้อที่3ข้าพามาเด็กมาด้วย2คน รบกวนท่านช่วยดูแลสักคราจัดอาหารการกินให้สักมื้อเถิดพ่อค้ากล่าวตอบว่าเรื่องเล็กแค่นี้เองอย่าว่าแต่2เรื่องเลยอีก100เรื่องข้าก็จัดการให้ท่านได้ในที่สุดก็ถึงข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดข้อ4เสี่ยเหลียนกล่าวพลางล้วงแขนเสื้อเอาเครื่องรางคุ้มกายซึ่งปลุกเสกที่อารามฝูฉีมาชิ้นหนึ่งยื่นส่งพ่อค้าด้วย2มือพลางกล่าวด้วยสีหน้าราวกับกำลังพูดเรื่องสำคัญขอให้ท่านพูดดังๆกับเครื่องรางคุ้มกายนี้ว่าองค์ไทจือโปรดช่วยคุ้มครองข้าด้วยเรื่องนี้จะได้ถูกบันทึกว่ากระทำภายใต้ชื่ออารามของข้า จบตอนครับขอบคุณครับ